พี่จองเวรพี่คันชองคะ
อ๋อ
ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
สวัสดีครับ
อ๋อ
ขอขอถ่ายรูปด้วยนะคะ
ไทยไทยไทยรู้
ถ่ายรูปค่ะ
ไทยรู้อ๋อถ้าได้ถ้าได้
ได้ได้กับปี
หนึ่ง
ที่จองใจดีใจรูปให้
สองสาม ขอบคุณนะคะ
ก็น้องน้องชื่ออะไร
ก้อยค่ะ
น้องกวาย
ก้อยค่ะ
อ๋อ บ้านนะบ้านนะ
บานาน่า น้องขวย
กดสับตะไคร้และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ไหนที่นี่ห้ามมาสายนะ จ้าลูกป่ะเดินทางปลอดภัยนะ
สวัสดีครับ สวัสดีลูกสวัสดี
กลับไปถึงบ้านนะลูกนะ
อืมเด็กสมัยนี้มันอันตรายนะครูนะ
ใช่ค่ะครูแล้วขึ้นรถมงรถเมล์นะโอ้โห
โตโต โตโตกันแล้วด้วย
เออ
แล้วเดี๋ยวนี้เด็กโตเป็นสาวไว
นี่
เด็กโตไว
อืม อะไรลูก
อุ้ย
เป็นไรลูก
ครูคะ
ตกใจอะไร
สวัสดีสวัสดีครับผมสองคนสองคนนี่พี่จองเวนและและพี่
สวัสดีครับอันนี้การจองครับ
พี่คันจองชอบฟังเพลงไทยแล้วก็ชอบ
นะครับ
ชอบพูดไปเรื่อยเปื่อย
อันนี้ก็อ่าบัจจาใจก็เรียกอ่าปากเหม็นอันเนี้ยเอาที่เจาะตรงเนี้ยปากเหม็นนะ
พี่คันจองอย่าอำ
ไม่ได้อ่านจริง
ข้างล่างข้างล่างนี่เป็นลูกชิ้นซึ่งเราชอบลูกชิ้นมาก
เราเราจอบลูกเจ๋มากมาก
เพราะว่าเวลากินของของไทยแล้ว
กิน
รู้สึกว่าใจฟู
ใจผูกอาจุ้มอาช่วยอ่ะ
ใจฟูครั้งที่แล้วเราไปที่ไหนนะฮะ
โบดาอ้วน
ครูคะ
กูจะอ้วนกูจะอ้วนอ่ะ
ครูสองคนนั้นน่ะ
ใครอะไรใครอะ
ใคร
เขาดังมากเลยนะคะครูเป็นคนเกาหลีที่ดังมากๆตอนนี้ค่ะ
ใครดัง
อ้าวครูค่ะพี่จองเวงกับพี่คันช่องไงคะ
ไม่เห็นรู้จักเลย
อืมเขาน่ารักเขาเป็นคนเกาหลีที่พูดไทยไม่ค่อยชัดค่ะครู
แค่พูดไม่ชัดก็ดังแล้วเหรอ
อุ้ยครูไม่ใช่แค่นั้นนะคะคือพอเขาพยายามพูดใช่ไหมคะเขาก็เลยดูน่ารักสุดๆค่ะหนูขอไปถ่ายรูปก่อนนะคะโอ๊ย
ใช่คนเกาหลี
พี่จองเวรพี่คันช่องคะ
อ๋อ
ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
สวัสดีครับ
อ๋อ
ขอขอถ่ายรูปด้วยนะคะ
ไทยไทยไทยรู้
ถ่ายรูปค่ะ
ไทยรู้อ๋อถ้าได้ถ้าได้
ได้ได้กับปี
หนึ
ที่จ่องใจดีใจรูปให้
ง สองสาม ขอบคุณนะคะ
ก็น้องน้องชื่ออะไร
ก้อยค่ะ
น้องกวาย
ก้อยค่ะ
อ๋อ บ้านนะบ้านนะ
บานาน่า น้องขวย
พี่กระจองไม่ใช่กล้วยน้องกล้วยน้องกล้อย
น้องกอย
ก้อย
น้องกล้อย
ก้อยโอ้ไม่เป็นไรคุยเรื่องอื่นดีกว่าค่ะ
บ๊ายบายนะ
บายบายกับ
ไม่เป็นไรนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะก้อยนะคะ
ก็ กอย
บ๊ายบาย
ครูเพ็ญศรีแค่พูดไม่ชัดแค่นี้ก็มี เอฟ ซี แล้วเหรอ
ครูเดโช คิดเหมือนเพ็ญศรีไหมคะ
นี่ครูเพ็ญศรี คิดแบบเดียวกับผมใช่ไหมครับ
ครูเดโชพร้อมนะ
โอ้ยสบาย
เพ็ญศรีซ้อมทั้งคืนเลย
เมื่อคืนผมบินไปเชียงรายมา
ลองพูดสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เหมือนเหมือนจีนเอาใหม่
อ๋อไม่พูดยังไงอะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ย
พูดพูดพูดแบบไม่ไม่ชักเหรอเด็กดอย
หนึ่งสองสาม ไม่ชักเด็กดอยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตรงไหน
ตอนนี้ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแล้วค่ะมากันสองคน
ครับ สองคนเลยสองคน
เมืองไทยน่ารักเมืองไทยมีแต่ของกินดีๆอร่อยมากชอบกล้วยบวชชีกดไลค์กดแชร์ให้เรานะ
ครูทำไมผมดูเหมือนคนจีนเลยพูดภาษาอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีครับเอ้ยมีบอกว่าอะไรเนี่ยร้องเพลงให้ฟังหน่อยพี่ผู้หญิงร้องเพลงครูเพ็ญศรีร้องเอ้ยเอ้ย คุณคุกกี้คุกกี้
คุกกี้คุกกี้คุกกี้ร้อง
คุณคุกกี้ร้องเพลงให้ร้องร้องเพลงให้พี่เขาฟังหน่อยได้ไหม
อะ แต่ตัวมาแม่หูปานาลาโก
เออได้ แล้วเราก็
แต่ตัวมาแม่หูปานาลาโก
ได้แล้วก็
ที่ปะหูปะโทมาแค่แค่น้อ
ขอหน่อยหน่อย
ยก็มาอยากอายมาแต่ผู้สาวแต่ผู้
ผู้สาวผู้สาวผู้สาว ชอบชอบไหมฮะชอบชอบแล้วก็แชร์พี่หน่อยนะ
ชอบก็กดไลค์ให้หน่อยนะ
กดแชร์เลยแชร์เลย อ้าวนี่มีโคไทยมาโคไทยใส่ชู
อะ แต่คนไทยแต่งตัวเหมือนตามอุ้ยตำรวจ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณคุณคุณตำรวจ
เอ่อ อ่ะฮะตาหลัว
คุณตำรวจ
ผมตำรวจครับ
รู้แล้วรู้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 เลยนี่
รู้ตั้งนานแล้วดูซุก็รู้ดูซุรู้
รู้เลย
อันนี้มาจากไหนครับเนี่ย
มา มามาจากไหน
มาจากมาจากบ้าน
มาจากมาจากบ้านเลย
อ๋อมันไปเที่ยวกันมาเหรอครับ
ไปเที่ยวกันมาค่ะในประเทศไทยค่ะชอบประเทศไทยมากเลย
ใช่ครับ
อืมเที่ยวประเทศไทยด้วย
ค่ะ
ใช่ครับ
พูดไม่ชัดแบบนี้
ค่ะ
ผมขอดูพาสเตอร์หน่อยครับ
เออพอดีผมไม่ได้ไปแผลครับเฮ้ย
เฮ้ย
พาสปอร์ตหรือ
อ๋อพาสปอร์ต
เออ
โอ้ยคุณตำรวจมา
ไม่มีนะใครเขาแบบไปมาพกนี่ไงคะมันใหญ่นะ
ไม่มีพาสปอร์ตเนี่ยเหรอครับ
ไม่มีหรอกครับผม
ค่ะไม่มีค่ะ
โอเคงั้นสบายไปให้ผมที่สอนอครับ
ไปทำไมคะคุณตำรวจที่ฉันทำผิดอะไรสองคนเนี่ย
ดิฉันเลย
นั่นสิครับ
ใช่ค่ะ
อุ้ยชัดเลยครับ
ผมทำอะไรผิดครับเนี่ย
เมื่อกี้คุณยังพูดไม่ชัดอยู่เลยนะครับ
โอ้ยที่ฉันสองคนพูดไม่ชัดเพราะว่าแกล้งค่ะ
อืม
คืออยากดังเหมือนอีกคันคันยองยองคันช่องอะไรนะคะอยากดังแบบนั้น
นั่นแหละ นั่นแหละ
อ๋อไปล้อเขา
ไม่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 ได้ล้อ
ไม่ได้ล้อ
โจนี่กระทงนะครับเนี่ยล้อเลียนเขาหมิ่นประมาทเขานะครับ
โอ้สี่ห้ากระทงนี่ลอยไม่ไหวแล้วมั้งครับเนี่ย
เฮ้ยคุณนี่เป็นไม่ใช่คนไทยใช่ไหมฮะเนี่ย
คนไทยฉันเป็นครูโรงเรียนที่ครูเดโชนี่เป็นสี
คนไทย ร้องเพลงให้ฟังดิแต่งตัวมาดแมน
หุ่นปานนาลาโก
ลาลาโก
แต่งตัวมาแม่นหุ่นปานนาลาโกคิดโกหุ่นปานเพราะมาแค่นอนหมอหนังผู้สาว
ลาลาโก ผู้สาวผู้
ไป
ขา
สาวผู้สาวผู้สาว
ไหนไปไหนไปไหน ไปไหน
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า